เริ่มนับถอยหลังให้ดี อีกไม่กี่ปีจะไม่มีแรงงานในไร่มัน ปัจจุบันจำนวนเกษตรกรของไทยกำลังลดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด เกษตรกรชาวไร่สวนมัน เกษตรกรชาวนา ส่วนสาเหตุหลักก็คือแรงงานในภาคเกษตรลดน้อยลง และส่วนใหญ่กำลังอยู่ในช่วงวัยเกษียณจนทำการเกษตรไม่ไหว ขณะที่ลูกหลานยุคใหม่ไม่ได้ต้องการสานต่ออาชีพเกษตรกรรม เน้นการทำงานในเมืองอย่างที่เราคุ้นชิน ส่วนใหญ่มาทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมผลิตหรือทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนกันซะมากกว่า ซึ่งในช่วงเวลา 10 ปี เกษตรกรหายไปแล้วถึง 3.5 ล้านคน ตัวเลขเปรียบเทียบจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำให้เห็นว่าตั้งแต่ปี 2555 มีแรงงานในภาคการเกษตรอยู่ราว 15.4 ล้านคน แต่ 10 ปีถัดมาคือตั้งแต่ปี พ.ศ. 2566 มีแรงงานในภาคเกษตรกรเหลือเพียงแค่ 11.9 ล้านคน พูดง่ายๆเลยว่าแรงงานในอุตสาหกรรมการเกษตรหายไปถึง 3.5 ล้านคน ขณะเดียวกันแรงงานปัจจุบันที่มีอยู่ก็ค่อยๆเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย แม้ว่าแรงงานกลุ่มนี้โดยมากจะเกษียณช้า โดยอายุเฉลี่ยของเกษตรกรเกษียณอยู่ที่ 62 ปี จากสถานการณ์ตัวเลขวัยทำงานในภาคเกษตร สะท้อนแล้วว่าอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยน่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ใครหลายๆคนเคยพูดเงินเกษตรไม่ได้หอมหวานเหมือนเงินจากอุตสาหกรรมอื่น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของรายได้ที่ยังเป็นตัวกำหนดให้ภาพลักษณ์ของอาชีพเกษตรกรดูไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่ โดยปกติแล้วรายได้เฉลี่ยของเกษตรกร 1 คนต่อปีอยู่ที่ราวๆ 128,000 บาท ในขณะที่อาชีพอื่นๆ มีรายได้เฉลี่ย 1 คนต่อปีอยู่ที่ 580,000 บาท เรื่องของรายได้เกษตรกรอาจจะยังเป็นเรื่องที่น่าห่วงที่ประเทศไทยนั้นต้องเผชิญ เพราะถ้าหากในอนาคตอันใกล้รัฐบาลจะปรับขึ้นค่าแรงเกษตร 600 บาท จะทำให้กลุ่มนายจ้างจะต้องแบกต้นทุนที่ค่อนข้างสูง ขณะที่ผลผลิตเกษตรก็ขายได้ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะหรือถ้าหากจำเป็นจะต้องกู้ยืมเงินมาหมุนเวียน ก็จะต้องเผชิญกับเรื่องของสินเชื่อเกษตรกรค่อนข้างยากทำให้เราอาจจะเห็นภาพที่นายทุนเจ้าของไร่เลือกใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นลดการจ้างคนน้อยลง หรือทำความเข้าใจง่ายๆว่า ในส่วนของเป้าหมายรัฐบาลที่เราต้องดันรายได้เกษตรกร 4 ปี เติบโต 3 เท่า ในเรื่องของผลักดันรายได้เกษตรกร ปัจจุบันรัฐบาลได้กำหนดเป้าหมายให้เกษตรกรไทยต้องมีรายได้เติบโต 3 เท่าภายในระยะเวลา 4 ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีนี้ ซึ่งการจะไปให้ถึงเป้าหมายรายได้เช่นนั้นจำเป็นจะต้องส่งเสริมความรู้ทั้งเรื่องผลผลิตของเกษตรกรในปัจจุบันเสียก่อน โดยจะต้องเน้นให้ความรู้เรื่องผลิตมากขึ้น สร้างผลผลิตที่เกรด A มากขึ้น ลงทุนในผลผลิตที่สามารถส่งออกและขายได้ในราคาสูงมากขึ้น และสิ่งสำคัญจะต้องพร้อมนำเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่น ใช้โดรนสำรวจหน้าดิน ใช้รถแทรกเตอร์มาปรับหน้าดินหรืออื่นๆ มาช่วยเสริมไปด้วย โดยที่เทคโนโลยีที่มีความสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์เกษตรกรให้ดูไม่เหนื่อยเท่าเมื่อก่อน และเมื่อเกิดการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ขึ้น ก็จะนำพามาสู่ผลผลิตเพิ่มขึ้น มีผลผลิตเกรด A มากขึ้น รายได้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นมากไปด้วย ส่งอานิสงส์ให้เด็กรุ่นใหม่ เห็นภาพชัดขึ้น ก็จะเป็นแรงจูงใจให้กลับสู่ตลาดการเกษตรมากขึ้น ในส่วนของเรื่องความรู้ คนเรียนเกษตรน้อยลง ปรับหลักสูตรเน้นเทคโนโลยีช่วยมากขึ้น ในส่วนของเรื่องการให้ความรู้ แม้ปัจจุบันคนจะเลือกเรียนเกษตรน้อยทำให้มหาวิทยาลัยสถานที่ศึกษาต่างๆจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้ความรู้ ไม่ใช่แค่กับนักศึกษาเท่านั้น แต่ต้องให้ความรู้กับเกษตรกรทั้งมือเก่าและมือใหม่ ให้สามารถต่อยอดความรู้สร้างผลผลิตให้มากขึ้นได้ การศึกษาในห้องเรียนก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหลักสูตรให้ได้ใช้เทคโนโลยีช่วยในการเกษตรมากขึ้น ส่งไปฝึกงานตามโรงงานใหญ่ๆมากขึ้น เพื่อที่ตัวนักเรียนเองจะได้ลงมือทำจริง และมีแรงจูงใจในการทำเกษตรจริงๆ และช่วยส่งเสริมภาคเกษตรให้สู้กับการผลิตของจีนเพื่อเพิ่ม GDP ในส่วนของโมเดลเศรษฐกิจของไทยที่ขับเคลื่อนด้วยการผลิตมายาวนานหลายทศวรรษนั้นล้มเหลวแล้ว ตอนนี้จีนกำลังพยายามส่งออกสินค้าทุกประเภททุกชนิดและสินค้าราคาถูกเหล่านี้ก็มาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยจริงๆ ดังนั้นประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงเน้นการผลิตสินค้าที่จีนไม่ได้ส่งออก ในขณะที่ต้องเสริมสร้างภาคการเกษตรของประเทศไทยให้เข้มแข็งขึ้นอย่างไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราคงจะได้เห็นแล้วว่าปัจจุบันภาคเกษตรของไทยนั้นกำลังประสบปัญหาอยู่ไม่น้อย แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือทุกภาคส่วนจำเป็นจะต้องช่วยกันผลักดันให้รายได้กลับสู่เกษตรกรมากขึ้น แม้ว่าภาคการเกษตรจะถูกมองว่ามีส่วนในการเติบโตของ GDP ของประเทศแค่ 8% ก็ตาม แต่หากไทยวางรากฐานและต่อยอดใหม่ได้ดี จะทำให้ GDP จากภาคเกษตรเพิ่มขึ้น ในจุดที่ประเทศไทยก็อาจจะกลับมาได้เปรียบและเข้มแข็งได้ ในยุคที่กำลังกังวลว่าเราอาจเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจเติบโตต่ำระยะยาว ดังนั้นการจูงใจเด็กรุ่นใหม่ให้สนใจทำการเกษตรในรูปแบบที่มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นคำพูดประเภทที่ว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ทำเกษตรแล้ว หรือดราม่าว่าแล้วใครจะปลูกข้าวให้เรากินก็จะลดน้อยลง เมื่อคนรุ่นใหม่กับเทคโนโลยีผนวกเข้ากันได้ ถึงตอนนั้นก็เชื่อนะครับว่าจะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยทำให้ภาคอุตสาหกรรมเกษตรและนอกเกษตรมีบทสำคัญเข้ามาสร้างรายได้ช่วยกระตุ้นการเติบโตของประเทศ และเหนือสิ่งอื่นใดก็จะมีความเป็นมืออาชีพที่มั่นคงและทุกคนกล้าโดดมาทำการเกษตร และเราลองไปดูค่าแรงขั้นต่ำในประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกัน และในประเทศที่มีจุดหมายปลายทางยอดนิยมของแรงงานไทย ซึ่งจะมีอิสราเอลไต้หวันเกาหลีใต้และญี่ปุ่น อัตราค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยต่อวันใน 10 ประเทศสมาชิกอาเซียน อินโดนีเซีย ค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยประมาณ 398 บาทต่อวัน ในเขตเมืองหลวงจาการ์ตา ค่าจ้างขั้นต่ำตกเดือนละ 325 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 11,960 บาท ทั้งนี้แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่แตกต่างกันไป เขตที่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำสูงสุดก็คือเมืองหลวงจาการ์ตาดังกล่าวมาแล้ว ส่วนเขตที่ได้อัตราต่ำสุดได้แก่เขตชวากลาง ค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ 130 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,784 บาท หรือเฉลี่ยวันละ 159 บาท โดยรัฐบาลอินโดนีเซียเพิ่งประกาศปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงนั้นได้รับการปรับขึ้นค่าแรงอยู่ที่ 3.38% จากเดิมเดือนละ 4,901,798 รูเปีย ปรับมาเป็น 5,067,381 รูเปีย หรือประมาณ 325 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 11,960 บาท มาเลเซีย ค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ย 393 บาทต่อวัน ค่าจ้างขั้นต่ำในมาเลเซียตกเดือนละ 1,500 ริงกิต หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 11,790 บาท มาเลเซียปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ 25%จากเดิมเดือนละ 1,200 ริงกิตในปี 2565 เป็นเดือนละ 1,500 ริงกิตในปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์ค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนของฟิลิปปินส์อยู่ที่ 186.97 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 6,880 บาท โดยเฉลี่ยตกวันละ 229 บาท 34 สตางค์ ทั้งนี้ค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาค และประเภทของการจ้างงาน กัมพูชาค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 250 บาท 24 สตางค์ต่อวัน อัตราค่าจ้างขั้นต่ำของกัมพูชาซึ่งปรับปรุงใหม่และมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ได้มีการปรับขึ้นดังนี้ ค่าจ้างคนงานทดลองงานเพิ่มจากเดือนละ 198 ดอลลาร์เป็น 202 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,433 บาท เฉลี่ยวันละ 247 บาท 78 สตางค์ ส่วนค่าจ้างขั้นต่ำคนงานทั่วไป เพิ่มขึ้นจากเดือนละ 200 ดอลลาร์ เป็น 204 ดอลลาร์ หรือประมาณ 7,507 บาท เฉลี่ยวันละ 250 บาท 24 สตางค์ เวียดนาม ค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 250 บาทต่อวัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป ปัจจุบันเวียดนามมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 4.68 ล้านดองต่อเดือน หรือราวๆ 235 บาท 92 สตางค์ ในเขตเมืองหลวงกรุงฮานอย แต่ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเวียดนามปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรายเดือน 6% จากฐานปี 2565 ตามข้อเสนอของสภาค่าจ้างแรงงานแห่งชาติ โดยแบ่งเป็น 4 เขตภูมิภาคดังนี้ เขต 1 เพิ่มจากเดือนละ 4.68 ล้านดอง หรือ 192.33 ดอลลาร์ เปลี่ยนมาเป็น 203.87 ดอลลาร์ หรือราวๆ 7,502 บาท 4 สตางค์ เฉลี่ยวันละ 250 บาท เขต 2 เพิ่มจากเดือนละ 4.16 ล้านดอง หรือ 170.96 ดอลลาร์ เป็น 181.22 ดอลลาร์ หรือราวๆ 6,668 บาท เฉลี่ยวันละ 222 บาท 29 สตางค์ เขต 3 เพิ่มจากเดือนละ 3.64 ล้านดอง หรือประมาณ 149.59 ดอลลาร์ เป็น 158.57 ดอลลาร์ หรือราวๆ 5,835 บาท 37 สตางค์ เฉลี่ยวันละ 194 บาท 51 สตางค์ และเขต 4 เพิ่มจากเดือนละ 3.25 ล้านดอง หรือ 133.56 ดอลลาร์ เป็น 141.28 ดอลลาร์ หรือราวๆ 5,199 บาท 10 สตางค์ หรือเฉลี่ยวันละ 173 บาท 30 สตางค์ สปป.ลาว ค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 100 บาท 58 สตางค์ต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2566 สำนักนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ได้มีคำสั่งอนุมัติการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสำหรับผู้ใช้แรงงานทุกๆ คนจากเดิม 1.3 ล้านกีบ เป็น 1.6 ล้านกีบต่อเดือน หรือราว 82 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 3,017 บาท ซึ่งตกเฉลี่ยวันละ 100 บาท 58 สตางค์ ก็นับเป็นการปรับขึ้นค่าแรงครั้งที่ 3 หลังปรับขึ้นค่าแรงล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน 2565 เพื่อที่จะสู้ปัญหาเงินเฟ้อและเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง นโยบายนี้ครอบคลุมธุรกิจทุกประเภท เมียนมาค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 101 บาท 56 สตางค์ต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 รัฐบาลเมียนมาได้ประกาศปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศครั้งแรกในรอบ 5 ปีท่ามกลางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักหลังการรัฐประหาร โดยปรับเพิ่มขึ้นเป็น 5,800 จาร์ต่อวัน หรือราวๆ 2.76 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 101 บาท 56 สตางค์ ครับก็จะเห็นได้นะครับว่าสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวนะครับที่จะดึงดูดให้แรงงานภาคเกษตรกรของไทย โดยเฉพาะแรงงานคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาทำการเกษตรนั่นก็คือรายได้ หากแรงงานภาคเกษตรของไทยไม่ว่าจะเป็นเกษตรชนิดใด มีค่าแรงต่อวันต่อเดือนที่เหมาะสมแล้ว นั่นก็ย่อมทำให้แรงงาน โดยเฉพาะแรงงานคนรุ่นใหม่ภาคการเกษตรน่าจะหันกลับมาทำการเกษตรมากขึ้น แต่หากค่าแรงไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรงไปในแต่ละวันแต่ละปี การจะให้มีแรงงานภาคเกษตรจากคนรุ่นใหม่ สืบสานต่อยอดการทำการเกษตรนั้นก็คงจะยากมากขึ้น เพราะอีกหลายปัจจัยที่คนรุ่นใหม่ๆนั้นไม่อยากพบเจอไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนจัด ต้นทุนการผลิตที่สูง ราคาที่ผันผวนของสินค้าการเกษตร เพราะแรงงานคนรุ่นใหม่นั้นเขาน่าจะมองออก และมีแนวคิดศึกษาจากเกษตรกรรุ่นเก่ามามากพอสมควร เขาคงจะคิดได้เสมอว่าทำแล้วไม่มีกำไรถามหน่อยใครจะทำครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ